ฝนตกหนักทำอีสานอ่วมสุรินทร์วิกฤตถึงสั่งปิดเรียนที่โคราชเขตเมืองสนามแข่งวอลเลย์บอลน้ำท่วมเกือบเมตรด้านผู้ว่ากทมเตรียมพร้อมมั่นใจเอาอยู่ อภิปรายเงินกู้2 ล้านล้านประชาธิปัตย์ชี้รถไฟเร็วสูง4สายขาดทุนปีละแสนล้านขณะชัชชาติยันลงทุนคุ้มค่านายกเตรียมแถลงใหญ่ 26 กันยายนนี้ วอลเลย์บอลสาวไทยดวลสาวจีนแชมป์เก่าแบบกระชากใจกองเชียร์ชนะ 3-2 เซตเข้าชิงถ้วยชนะเลิศแห่งเอเชีย ญาติยังอุบเงียบปมเจ้าสัวกระจกไทยอาซาฮียิงตัวตายบนดาดฟ้าแมนชั่นหรูกลางกรุงตำรวจยังคลำปริศนาไม่เจอเตรียมเรียกลูกสาวสอบหาสาเหตุ เคี่ยวข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในคืนวันศุกร์วันนี้นะฮะ 20 กันยายนนะครับตอนนี้ก็ 3 ทุ่ม 42 นาทีนะฮะวันนี้เจอกันในสภาพที่ชุ่มฉ่ำเย็นมาก
ใช่ครับ
ตลอดทั้งวันเลยนะครับก็ใจก็คงจะเย็นด้วยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเรามีข่าวดีประจำวันก็คือข่าวของวอลเลย์บอลหญิง
ครับ
ครับ
ของเรานะฮะที่ชนะทีมชาติจีนนะครับแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดได้ชนิดที่ แบบ ชนะใครก็ไม่สะใจเท่ากับชนะจีน
อืม
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งจีนนั้นเป็นแชมป์เก่าแล้วก็เป็นแชมป์วอลเลย์บอลแชมป์เอเชียเนี่ย12 สมัยนะฮะ
โอ้โห
โอ้โหวันนี้นี่ สุดๆเลยนะฮะพอเริ่มต้นขึ้นมาเซตแรกเนี่ยก็เหมือนกับจะ ก็ดูกันสนุกๆนะฮะเพราะว่าเราดูแล้วโอ้โหจีนลำหักลำโค่นดีมากนะฮะแข็งแกร่งแล้วก็
ครับ
ตบหนักตบดุมากนะฮะก็แพ้ไป 19-25 นะฮะ แล้วก็โค้ชออสนั้นเก่งมากนะฮะเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนี่ก็แก้เกมมาได้เซตที่ 2 เราชนะในสกอร์เท่ากับที่เราแพ้เลยนะฮะ 25-19 นะครับนี่ก็ชนะไปนะครับแล้วพอขึ้นเซตที่ 3 นี่ต้องถือว่า สุดๆเลยนะครับเพราะว่า เราก็ บุกหนักนะครับ แล้วก็เราก็นำไปนะฮะ ก็เซตที่3เนี่ยสูสีแต่เราออกนำ15นะครับ
ใช่ครับ
แล้วจีนเนี่ยมาไล่ทันตอนสัก20-20ใช่ไหมฮะแล้วไทยก็หนี 24-22 แล้วก็เราก็ชนะไปนะฮะ25-22
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะฮะ ตั้งแต่เซตที่2ที่เราตีเสมอได้จนถึงเซต3ที่เราชนะเนี่ย จีนไม่ได้นำเราเลยนะครับจนกระทั่งมาเซตที่4เนี่ยนะฮะผลัดกันได้แต้มจีนลุกหนักแล้วก็เป็นผลนะฮะเอาชนะไป 25-21 นะครับโอ้โหจีนนี่ก็แก้เกมมาไม่ยอมเลยนะครับก็เสมอกัน 2-2 เซตเซตตัดสินเซตที่5เล่นกันเพียงแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะก็15 แต้ม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไทยเรามาฟอร์มดีมากนำไปก่อน 3-0 นะครับแล้วก็นำไป 4-0 แล้วก็จีนก็ไล่มา 3-5 นะฮะแล้วก็วิลาวันนะฮะตบหัวเสา 6-3 ออนอุมานี่เสิร์ฟวันนี้สุดยอดมากนะฮะลอยตัวตบไม่พลาด
ครับ
7-3 นะฮะแล้วจีนก็บล็อกทำแต้มไล่มา 7-5 นะครับแต่ว่าวิลาวันก็มาหลอกหยอดขยับหนีไป 8-5 นะฮะแต่จีนก็มาใช้ลูกหนักทำ2แต้มจี้มา 7-8 โอ้โหสูสีมากนะครับแล้วก็ออนอุมาก็มาอัดหัวเสาลงไปทำให้เรานำ 10-7 ก่อนที่จีนจะมานะฮะบล็อกติดติดติดเลยนะฮะแล้วไล่มา 9-10 แล้วก็เราเริ่มใจแป้วนะฮะเราถูกตีเสมอ 10-10 ฮะแล้วก็เสมอกัน 11-11 นะครับ
โอ้โห
ก่อนที่ออนอุมานี่จะขึ้นตบ2แต้มติดไทยนำ 13-10 แล้วจีนก็ไล่มา 11-13 นะครับ 11-13 แล้วไทยก็ขึ้น 14-12 นะฮะเราขออีกแต้มเดียวนะฮะ 14-12 แต่เราทำไม่ได้ฮะมาดิวกันที่ 14-14 ต้องได้2แต้มติดนะครับแล้วเราก็ได้ก่อนเลยนะครับขึ้น 15-4 15-14 แล้วก็ปลื้มจิตนะฮะยันบอลใส่หน้าเน็ตนะครับทำให้เราชนะไป 16-14 โอ้โห
สนุกมาก
สนุกมากฮะ
สูสีมากนะฮะ ตอนแต้มที่เบียดขึ้นมา 14-14 เนี่ยใครที่ดูถ่ายทอดสดอยู่แล้วก็
ลุ้นระทึกเลย
โอ้โห
ใช่ลุ้นมากนะฮะ แล้วเราก็ออกนำไปก่อน 15-14 16-14
นี่ฮะโอ้โห โค้ชออสนั้นสุดยอดเลยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะมาเชียร์กันทุกรูปแบบออนอุมานะฮะ
เสิร์ฟหนักเสิร์ฟดี
เสิร์ฟด้วยความมั่นใจจริงๆนะฮะ นี่นะฮะท่านผู้ชมฮะ
สนุกมากนะฮะสู้กันถึง5เซตด้วยกัน อันดับโลกเราเป็นรองเขาเยอะนะฮะเขาอันดับ
ใช่ครับ
5 เราเนี่ยอยู่อันดับ 16 แต่หัวจิตหัวใจเราไม่ได้เป็นรองเขาเลย แล้วโดยเฉพาะยิ่งเสียงเชียร์นะฮะ
อืม
เสียงเชียร์เนี่ยโอ้โหช่วยได้เยอะเลยนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะโค้ชของจีนเนี่ยบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นชุดใหม่ แล้วก็ไม่เคยเจอกับสถานการณ์ที่กดดันมากขนาดนี้มาก่อนนะฮะ
อืม
อืม
ไม่เคยเล่นท่ามกลางกองเชียร์เยอะขนาดนี้นะฮะทำให้ผู้เล่นของเขาเนี่ยทำตามเทคนิคไม่ได้
อืม
แล้วก็ชมผู้เล่นของไทยรับดีโต้กลับได้เร็วนะฮะก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกมเลย
ครับ
ครับ แล้วก็ผ่านรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะไปชิงชนะเลิศนะครับซึ่งคู่เย็นวันนี้คู่หลังจากไทยกับจีนเนี่ยเป็นคู่ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้ปรากฏว่าญี่ปุ่นเนี่ยเอาชนะไปได้3-1 เซต ก็เท่ากับว่าเราจะต้องไปชิงกับญี่ปุ่น
อ๋อ อีกแล้ว
นะฮะ
นี่แหละฮะลูกนี้แหละฮะ ลูกนี้แหละครับที่ปลื้มจิตนั้นก็คือจีนรับล้นมาตรงหน้าเน็ตนะฮะ แล้วก็ปลื้มจิตนั้นก็ชิงโดดขึ้นก่อนแล้วก็ยันลูกนะฮะใส่มาทางแดนของจีนเลยนะฮะ โอ้โห เต้นกันทั้งสนามเลยฮะ ดิวกันแค่ครั้งเดียวฮะ
ครับ
ใช่
ดิวกันแค่ครั้งเดียวนะฮะ
เราผ่านเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศนะฮะเจอกับญี่ปุ่น 21 กันยายนนะครับก็คือพรุ่งนี้
ก็คือพรุ่งนี้ฮะ
6 โมงเย็นนะฮะ
ใช่ฮะ
ก็มีทางช่อง7สีก็ถ่ายทอดสดนะฮะ
ใช่ฮะ
True Vision ก็ถ่ายด้วยนะครับ ก็ติดตามได้
วันนี้ก็2ชั่วโมงกว่านะฮะที่เล่นกันนะโอ้โห5เซตนะฮะ2ชั่วโมงกว่านะครับเสียงแหบเสียงแห้งนะฮะ
มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกวันนี้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยขนลุกมากๆ
เออ
ทุกแต้มได้ยากมาก
อืม
โอ้โห คนที่อยู่ในสนามนี้คงจะแบบยิ่งกว่าคนที่ดูทีวีอ่ะ
ใช่ฮะ
ใช่
โอ้โหนี่นะฮะ แล้วก็ วันนี้ถ่ายทอด4โมงเย็นพรุ่งนี้ก็เป็น6โมงเย็นนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
รอบชิงชนะเลิศแล้วนะครับเราเคยได้แชมป์นะครับ ก็ชนะจีนนี่แหละฮะเมื่อปี 2552 นะครับ 2009 นะครับที่เวียดนามตอนนั้นนะครับ
ครับ ใช่ฮะ
เราเป็นคู่ชิงแชมป์กับจีนนะฮะแล้วก็ชนะจีนนะครับ แต่ว่า2ปีละ2ครั้งล่าสุดที่เจอกันนั้นก็เราแพ้นะฮะจีนชนะได้หมดเลยนะครับเราจะไปเจอกับทางด้านของญี่ปุ่นนะฮะซึ่งจะว่าไปแล้วจีนเนี่ยเคี่ยวกับญี่ปุ่น
อืม
นะฮะและญี่ปุ่นเราก็เคยชนะมาแล้วนะฮะ
ใช่
ตอนนั้นแหละที่โอ้โหชนะญี่ปุ่นนั้นดิวกันแบบระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะ
ครับ
จำได้นะฮะ นี่ฮะก็วันนี้เจอจีนก็ดีครับเพราะยังไงก็ตามแต่ถ้า ยังไงเราจะเจอญี่ปุ่นเจอเกาหลีถ้าเราผ่านได้เราก็ต้องไปเจอจีนอยู่ดี นะฮะ นี่ฮะฉะนั้นเราอย่างที่กัปตันกิฟต์นะครับวิลาวันสาวโคราชบอกนะครับบอกว่า ในเมื่อเราผ่านจีนได้แล้วเนี่ยนะฮะเราไม่กลัวใครแล้ว
อืม
นะฮะเพราะก่อนแข่งขันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นรองทั้งตัวผู้เล่นแล้วก็การฝึกซ้อมแต่แมตช์นี้จะว่าไปแล้วเราได้เปรียบเฉพาะการเล่นในบ้านนะฮะแล้วก็ได้กำลังใจจากกองเชียร์เยอะมากนะฮะมันสร้างความฮึกเหิมก่อนหน้าที่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นมาได้ก็ทำให้เราคิดว่าเราสู้ได้ทุกทีมนะฮะตอนที่ชนะญี่ปุ่นเนี่ยเราก็สู้ได้ทุกทีมแล้วตอนนั้นนะฮะไม่ว่าจะเจอทีมอะไรก็ตามนะฮะ รวมถึงในรอบชิงชนะเลิศด้วยนะฮะโดยส่วนตัวนะฮะกัปตันกิฟต์บอกว่าดีใจมากๆเพราะเป็นคนโคราช
ครับ
และเล่นในบ้านนะฮะของท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนะฮะขณะที่หลังผิงโค้ชจีนก็อย่างที่คุณธีระบอก
ครับ
นะฮะส่วนโค้ชออสนะฮะบอกว่าอันดับแรกก็ต้องขอบคุณกองเชียร์และแสดงความยินดีกับนักกีฬารวมถึงสตาฟโค้ชที่ได้ช่วยเหลือกันสู้อย่างเต็มที่
อืม
ทุกแต้มที่ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องพยายามกันอย่างสุดชีวิตทุกคนนั้นร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเล่นจนกระทั่งเอาชนะจีนผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้นะครับ
ครับ
ฉะนั้นไม่ว่าพบกับทีมใดก็ตามทุกคนจะต้องช่วยกันอีกครั้งต้องดูแลร่างกายของนักกีฬาให้พร้อมลงเล่นด้วยนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ
แล้วภาพที่เห็นอยู่ขวามือนี่เป็นภาพตอนปี 2009 ที่ไทยเราเนี่ยสามารถที่จะคว้าแชมป์มาครองได้
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคู่ชิงก็เป็นไทยกับจีนนี่แหละที่ประเทศเวียดนาม นี่ฮะ
อยากจะให้ดู จุดที่เราได้ ชนะอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าเป็นไปได้นะฮะ
ครับ
สำหรับคนที่พลาดไปนะฮะในคะแนนสุดท้ายที่เราชนะนั่นแหละฮะ อย่างนะฮะ
อืมไม่ใช่อันนี้
เราทีมเวิร์กดีมากนะฮะ
อืมใช่
เพราะเราเล่นกันมานานนะฮะ
อืม เขาได้เปรียบรูปร่างสูงกว่าเราเยอะเลยนะ
ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่ทราบนี่แหละฮะ
นี่นะฮะลูกนี้
สภาพการจราจรนั้นทำให้หลายคนอาจจะไม่ได้ชมนะฮะ
ครับ
เพราะว่าตอนเย็นด้วยนะครับ หลายคนอาจจะยังอยู่บนถนนนะฮะสำหรับท่านที่อยู่ที่ออฟฟิศแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ดูทีวีนะฮะ
อืม
ลูกเมื่อสักครู่นี้แหละฮะที่เป็นลูกที่เราได้ผ่านจีนไปนะฮะ รับล้นมานะฮะ
เป็นปลื้มจิตนะที่ขึ้นยันบอลหน้าเน็ตนะฮะ
ใช่ฮะ
แล้วก็ไปลงฝั่งจีน
ครับ
โอ้โห
ของจีน มีนักวอลเลย์บอลคนหนึ่งที่สูง 195 อายุ 18 จูถิง คนนี้นี่โอ้โหตบทีไรนี่แบบ
นี่ ลูกนี้
โอ้โหเรารับไม่เคยได้เลย
<laughs>
นะฮะ นี่แหละฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะกองเชียร์ของ ทีมไทยที่เข้าไปเชียร์นั้นต้องยอมรับนะฮะว่ากว่าจะได้ตั๋วเข้ามานั้นใช่ไหมฮะ
โอ้โหเหนื่อย
มันลำบากลำบนมากๆนะฮะ
ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมหน้าสนาม
ครับ
ใช่
แล้วก็วันนี้เนี่ยเขาจำกัดการจำหน่ายตั๋วเนี่ยคนละ1ใบจาก
อืม
ใช่
เดิมที่เคยขายคนละ2ใบ
โอ้
นะฮะ
โอ้นี่สนามนะฮะ
นี่ทางเข้า
โอ้โห
ตรง ประตู3น้ำท่วม เพราะว่าฝนตกลงมาทั้งวันเลยนะครับ
อืม
ก็เลยต้องใช้ประตูทางเข้าสนามเฉพาะประตู1แล้วก็ประตู2นะครับแล้วคิวยาวมากนะครับคนไปรอคิวเนี่ยบางคนมาตั้งแต่ตี 4
อือหื
คือต้องดูให้ได้อะ
อ อืมอืมอืม
เนี่ยฮะ
นี่นะฮะก็ทั้งยืนแช่น้ำลุยน้ำแล้วก็ต้องตากฝนด้วย
ครับ
ใช่
นะฮะคือถ้าวันนี้ไม่ใช่แข่งกับจีนสมมุติแข่งกับ เวียดนามหรือว่าแข่งกับไต้หวันเนี่ยผมว่าไม่ถึงขนาดนี้
ไม่แน่นขนาดนี้ฮะ
ไม่ได้ขนาดนี้นะฮะพอแข่งกับจีนปุ๊บโอ้โหแล้วพอมาเจอกฎใช่ไหมฮะคนหนึ่งซื้อได้ใบหนึ่งเนี่ยก็เลยแบบโอ้โหไม่ได้มันก็ต้องยืนแล้วล่ะนะฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
เห็นบอกคิวยาวประมาณ500กว่าเมตร
โอ้ ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลนะฮะ แล้วก็เต็มความจุเลยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโชคดีสำหรับคนที่มีโอกาสได้เข้าไปในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะฮะชาติชายฮอลล์นะฮะ
ครับ
ครับ
ที่มีโอกาสได้ร่วมนะตอนนี้ถือว่ามีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์แล้ว
ถูกต้อง
แม้ว่าเราจะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์ก็ตามแต่นะฮะแต่เราผ่านจีนมาได้แล้วนะฮะ
ครับ
นี่ครับ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งโอ้โห ต้องยิ่งกว่านี้แน่
เก็บเสียงไว้ฮะเก็บเสียงไว้ นะฮะ
นี่ไทยกับญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นคู่ที่ขับเคี่ยวสูสีกันมาตลอดเหมือนกันนะเจอกันหลังๆเนี่ยเราเจอกับญี่ปุ่นหลายครั้งนะ
ครับ
ใช่ครับ
หลายรายการ
ญี่ปุ่นอันดับดีกว่าจีนนะฮะ
ใช่
อันดับ3เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ครับ
ครับ
คุยข่าวกันต่อครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับชาทีพลัส OTPP ในชาอูหลงช่วยเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ที่ย่อยไขมันกอไก่ไลเปสขอไข่กลูโคส พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่ง SMS มาที่ 4240666 รับของที่ระลึกจาก T Plus วันละ 2 รางวัล รายชื่อผู้โชคดีร่วมสนุกตอบคำถามกับ T Plus